สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะพบกับผมเท็ดดี้และรายการ Zad Channel ครับวันนี้เราจะนำเคล็ดลับการใช้งาน Line Application ดีๆในส่วนของโทรศัพท์มือถือ iPhone มาให้คุณผู้ชมได้รับทราบครับตอนนี้ฮะซ้ายมือเราเป็น iPhone ครับขวามือเราเป็น Android ครับซึ่งการตั้งค่าตรงนี้ครับเราจะใช้ในส่วนของการตั้งค่าในส่วนของหน้าจอล็อกครับผมซึ่งการแจ้งเตือนในหน้าจอล็อกจะมีทั้งหมดอยู่3ประเภทนะครับอันดับแรกเนาะเราลองส่งเป็นข้อความไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีส่งเป็นคำว่าสวัสดีไปนะครับ ในการแจ้งเตือนตรงนี้คุณผู้ชมจะพบว่ามันมีคำว่าสวัสดีปรากฏขึ้นตรงนี้ใช่ไหมครับในส่วนของตัวที่2ครับส่งเป็นสติ๊กเกอร์เข้าไปครับก็จะพบว่ามีสติ๊กเกอร์ตัวอย่างปรากฏขึ้นตรงนี้ครับผมในส่วนที่3เราจะส่งเป็นรูปภาพเข้าไปครับส่งเป็นรูปภาพเข้าไป1รูปภาพครับเราก็จะพบว่าในการแจ้งเตือนครับก็จะมีทั้งข้อความตัวอย่างสติ๊กเกอร์ตัวอย่างและรูปภาพที่ส่งไปครับถามว่าสะดวกไหมสะดวกครับดีฮะแต่ว่าสำหรับบางคนครับผมคนที่ต้องการรักษาความเป็นส่วนตัวไว้บางคนอาจจะรู้สึกไม่ดีหรือไม่ชอบตรงนี้ก็ได้ครับเท็ดดี้จะบอกว่าทั้ง3ส่วนนี้เราสามารถจะตั้งค่าได้ครับอันดับแรกฮะเราไปที่ตัว Line Application ก่อนเลยนะครับต้องบอกคุณผู้ชมไว้ก่อนว่าการแจ้งเตือนการตั้งค่านั้นมีทั้ง2ส่วนครับทั้งจากการแจ้งเตือนในส่วนของการตั้งค่าของระบบกับการตั้งค่าในส่วนของ Line Application ครับซึ่งตรงนี้เราจะตั้งค่าในส่วนของ Line Application ให้ดูก่อนครับเรามาอยู่ที่หน้าแรกครับจากนั้นมากดที่คำว่าการตั้งค่าครับและเลื่อนขึ้นมาฮะจนกระทั่งถึงคำว่าการแจ้งเตือนครับมาตรงนี้ครับเราจะเจอกับ3ส่วนครับผม ในส่วนของที่เขียนว่าข้อความครับเราเปิดไว้แสดงข้อความเราเปิดไว้และแสดงรูปตัวอย่างเราเปิดไว้ครับทีนี้เราลองมาปิดทีละตัวนะเช่นตอนนี้เราปิดแสดงรูปตัวอย่างก่อนนะครับเมื่อเราปิดเข้าไปครับผมเราปิดหน้าจอก่อนนะเราก็จะส่งรูปรูปเดิมเข้าไปนั่นแหละครับผมส่งป๊าบเข้าไปฮะจะเกิดอะไรขึ้นครับเขาจะไม่มีรูปตัวอย่างแสดงให้เราดูแล้วครับแต่เขาจะมีเพียงแค่คำว่าส่งรูปแบบนี้ฮะสะดวกดีไหมครับคุณผู้ชมฮะสมมุติบางเรื่องมันเป็นรูปส่วนตัวเนาะ ทีนี้พอเราปิดในส่วนของแสดงข้อความแล้วครับจะเป็นยังไงมั่งเราก็ส่งข้อความเดิมเข้าไปนั่นแหละสวัสดีปิดหน้าจอก่อนนะครับสวัสดีสวัสดีเอาพิมพ์ผิดอีกต่างหากช้างมันจ้า ก็จะมีข้อความเข้ามาเพียงแค่ว่าได้รับข้อความใหม่เท่านั้นครับไม่มีคำว่ารักนะคิดถึงจังเลยสวัสดีจ้าทำงานอยู่หรือเปล่า love you อะไรไหมไม่มีแล้วฮะจะมีเพียงแค่ได้รับข้อความใหม่ครับและหากอีกตัวหนึ่ง เราปิดไปเลยนะฮะเราปิดคำว่าข้อความใหม่นะครับเราปิดไปเลยฮะพอเราอยู่ในส่วนของหน้าจอล็อกครับผมเราพิมพ์คำว่าสวัสดีไปเช่นเดิมครับผม ส่งเข้าไปแบบนี้ก็จะไม่มีอะไรขึ้นมาแจ้งเตือนในส่วนของหน้าจอล็อกอีกแล้วครับผมไม่มีอะไรเด้งขึ้นมาเลยฮะคุณผู้ชมครับแต่ส่วนการโทรล่ะยังมีอยู่ไหมการโทรยังมีตามปกตินะครับคุณผู้ชมฮะเพราะว่าตรงนี้ที่เราทำรีวิวไว้เราทำเพียงแค่ในเรื่องของการแจ้งเตือน3ส่วนก็คือในส่วนของข้อความใหม่การแสดงข้อความและการแสดงรูปตัวอย่างครับทำไมเท็ดดี้ต้องเอามาทำให้ดูคุณผู้ชมทราบไหมครับว่าจริงๆแล้วฮะแม้ว่า Line ฮะการตั้งค่าในส่วนของ Line Application ทั้งในส่วนของ iPhone และ Android จะมีบางอย่างคล้ายกันครับแต่ก็มีบางอย่างไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่ใช้โทรศัพท์มือถืออยู่ระบบเดียวก็อาจจะไม่รู้ว่าเฮ้ย iPhone มันทำแบบนี้ได้ด้วยนะหรือบางคนบอกเฮ้ย Android มันทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอทำไม iPhone ไม่มีเราก็จะค่อยมาเคลียร์กันทีละอย่างทีละอย่างฮะที่สำคัญนะคุณผู้ชมครับอย่าลืมฮะอย่าลืมกด Subscribe ครับผมอย่าลืมกด Subscribe ติดตาม Zad Channel ฮะเราจะพาคุณผู้ชมมาดูกับสาระดีๆจากเราได้เป็นประจำทุกวันครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูในส่วนการแจ้งเตือนนิดเนาะบางคนบอกว่าเฮ้ย iPhone ทำได้ Android ทำได้ไหมมาดูนะฮะในส่วนการแจ้งเตือนครับผมเราจะพบว่าการตั้งค่าในส่วนของการแจ้งเตือนครับไม่เหมือนกันฮะเราเข้ามาแค่การแจ้งเตือนเนาะในส่วนของ Android ไม่มีข้อความใหม่แสดงข้อความแสดงรูปตัวอย่างแบบนี้ครับที่เหมือนกันนะแต่จริงๆแล้วเขามีนะฮะคุณผู้ชมครับมีอย่างตรงนี้ไงแต่มันไม่เหมือนกันไงฮะคุณผู้ชมครับผมมันจะมีบางอย่างที่คล้ายคลึงและบางอย่างที่แตกต่างกันแต่ว่าการตั้งค่ามีหลายอย่างหลายประเภทฮะถึงบอกคุณผู้ชมว่าอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม Zad Channel ครับแล้วเราจะนำสาระดีๆมาฝากคุณผู้ชมเป็นประจำทุกวันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ